สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวจาก Power Buy นะครับวันนี้พบกับผมโทนพงศธรนักรีวิวจากสาขาบิ๊กซีอุดร นะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวสินค้านะครับ ลำโพง Soundbar Samsung รุ่น HW-Q600B นะครับฟังก์ชันสเปคจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ ลำโพง Soundbar Samsung ตัวท็อปตัวใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหน ที่เป็นสายดูหนังฟังเพลงนะครับที่ต้องการคุณภาพเสียงแบบรอบทิศทาง นะครับแบบจริงจังนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับลำโพง รุ่นนี้นะครับกำลังขับ 360 วัตต์ RMS นะครับลักษณะเสียง เป็นแบบ Dolby Atmos นะครับ ระบบเสียง 3.1.2 นะครับตัวนี้มีซับบูฟเฟอร์นะครับ ซึ่งมีการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับผ่าน wireless นะครับลำโพงซับบูฟเฟอร์ขนาด 6.5 นิ้วนะครับแล้วก็ มีการเชื่อมต่อแบบไร้สายอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นแบบบลูทูธนะครับตัวนี้นะครับตัวที่ผมแนะนำนะครับจะเป็น Q600B นะครับซึ่งจะมาแทน Q600A ปีที่แล้วนะครับปีนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด นะครับเดี๋ยวผมพามาแกะกล่องดูนะครับว่า ในกล่องอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนะครับติดตามชมครับ มาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ในกล่องข้างในมีอะไรบ้าง นะครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับของลำโพง Soundbar Samsung รุ่น HW-Q600B นะครับ นี่ครับตัวแรกก็จะเป็นตัว ลำโพง นะครับเป็นลำโพงยาว นะครับความยาวขนาด ประมาณ 1 เมตรนะครับตัวนี้ครับ แต่ว่าดีไซน์โดดเด่นสวยงามมากนะครับตัวนี้ครับ จะเป็นทรง ยาวนะครับขอบนี้เขาจะสวยมากนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวซับบูฟเฟอร์นะครับซับบูฟเฟอร์ตัวนี้ขนาด 6.5 นิ้ว นะครับ ซับบูฟเฟอร์ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อแบบสัญญาณ ไร้สายนะครับผ่าน wireless นะครับ ที่มีอยู่แล้วในตัวเครื่องนะครับ จะสวยงามมากนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่มาด้วยนะครับก็จะมีตัวนี้เป็นสาย HDMI นะครับ1เส้นนะครับ แล้วก็จะมีสาย AC นะครับสายไฟนะครับตัวนี้2เส้นนะครับมีสายไฟให้2เส้นนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์นี้เชื่อมต่อกับสายไฟ นะครับคือตัวนี้ข้อดีจะป้องกันไฟตกไฟกระชาก นะครับตัวนี้จะไม่กระทบกับตัวเครื่องโดยตรงนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับก็จะมีขาตั้งติดผนังแถมมาให้ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการ built นะครับ built-in เข้ากับผนัง นะครับกับจุด บังคับพิเศษกับจุดที่พื้นที่พิเศษของบ้านนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับ2ตัวแถมให้ด้วย และมีรีโมทนะครับรีโมท1ตัวแล้วก็จะมีถ่านแถมมาให้ด้วยนะครับ2ก้อนนะครับถ่าน จุดเด่นของตัวนี้ก็จะ มีรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับ ระบบเสียง Dolby Atmos แล้วก็จะมีระบบเสียงอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า DTS:X นะครับเป็นระบบเสียงรอบทิศทาง นะครับเปรียบเสมือนเราอยู่ในโรงหนังก็ว่าได้นะครับ สำหรับคอดูหนังฟังเพลงนะครับห้าม พลาดโดยเด็ดขาดนะครับลำโพง soundbar รุ่นนี้ นะครับตัวนี้จะมีหน้าจอแสดงผลนะครับเวลาเรา เชื่อมต่อสถานะจะบอกบนหน้าจอเลยนะครับว่าเราเชื่อมต่อ บลูทูธ นะครับ HDMI มันจะเป็น USB นะครับบอกเลยนะครับหน้าจอตัวนี้ครับ สินค้าชิ้นนี้หาซื้อได้แล้วที่พ่อบายทุกสาขาทั่วประเทศนะครับทั้งหน้าร้านและออนไลน์ นะครับออนไลน์ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.powerbuy.co.th นะครับหรือช็อป1324 โทรได้ในกลิ้งเดียว นะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ สินค้าชิ้นนี้ ถ้าชอบแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้ม Power Buy กูรู รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวจาก Power Buy วันนี้ผมพงศธรขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ โอกาสหน้าสำหรับวันนี้โอกาสคำว่าสวัสดีครับ